สวัสดีค่ะ เชอรี่นะคะ วันนี้ก็ จะมา ให้เพื่อนๆเยี่ยมชม ผักกูด แล้วก็ดอกเยอบีล่านะคะ ผักกูดจะเป็นผัก ตระกูลเฟิร์นนะคะ ที่สามารถนำมาปรุงอาหาร สามารถนำปรุงอาหารได้ แล้วก็นอกจากจะ นำมาเป็นอาหารได้แล้วนะคะ ก็ยังเอามาเป็นสมุนไพรได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆส่วนใหญ่อะค่ะ ผักกูดเนี่ยจะขึ้นอยู่ พวกตามริมน้ำหรือพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะ เพราะว่า คือเราจะเห็นได้ว่าเวลาแบบช่วงไหนที่ฝนตกเยอะๆเนี่ย มันจะขึ้นแบบ งามมาก การดูแลก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็ ขอแค่มีความชื้นนะคะ ผักกูดก็อยู่ได้แล้ว ใช้วิธีการดูแลด้วยการฉีดพ่น อาร์ ดี ทุกเช้านะคะ จะเห็นได้ว่า ใบค่อนข้างแบบเขียวสวยนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆ มาถึงตัวดอกเยอบีล่านะคะ เยอบีล่าก็ อืม เป็นดอกไม้ที่ปลูกง่ายนะคะ คือมันค่อนข้างมีสีสันหลากหลาย แล้วก็สวยนะคะ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนิยมตัดมาปักแจกันกัน เพราะว่า มีอายุในการปักแจกันนานนะคะ อยู่ได้หลายวัน ซึ่งที่เนี่ยค่ะของเราก็จะใช้ นำไปไหว้พระ คือดอกเนี่ยก็จะ เอ่อ บานมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะใช้วน แบบตัดวนได้ทุกวันจันทร์นะคะ ทุกวันจันทร์เราจะได้แบบใช้ไหว้พระตลอดนะคะ ซึ่ง มันโอเคมาก สีสันก็สวยนะคะ แล้วก็ เยอบีล่าคือมันไม่ใช่ได้แค่เรื่องความสวยงามนะคะ จริงๆคือถ้า ถ้าเราเอามาตัดมาไว้ในในห้องหรืออาคารเนี่ย มันก็มีประสิทธิภาพ ในการช่วยดูดสารพิษได้ดีนะคะ วิธีการดูแลของดอกเยอบีล่าก็ ไม่ยากนะคะ คือเราเรารดน้ำทุกวัน เช้าเย็นนะคะ แล้วก็ ฉีดพ่นด้วย อาร์ ดี อีกเหมือนกัน อันนี้ก็คือเราจะใช้อัตรา สามซีซี นะคะ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดทุกเช้าทุกวันนะคะ เพื่อ <coughs> ดอกเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงแล้วก็ บาน คือเขาเรียกว่าไงคะ คือมันมันสามารถบานอยู่ได้นานนะคะ แบบไม่ไม่เหี่ยวเร็วอะไรอย่างเงี้ย อ่า การใส่ปุ๋ยเราก็จะมีการใช้ เอ่อ ตัวบำรุงต้นใบนะคะ แล้วก็มีใส่ เอ่อ ฟอสเฟตด้วยนิดหน่อย ผสม อาร์ ดี ลงไปนิดนึงนะคะ อาร์ ดี นี่ก็คือผสมได้กับปุ๋ยอื่นๆทุกอย่างนะคะ ทุกชนิดเลย มันก็จะช่วยเร่งประสิทธิภาพของปุ๋ยนั้นเนี่ยให้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เร็วขึ้น เห็นไหมคะว่าการดูแลมันไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากๆ รดน้ำทุกวัน ใส่ปุ๋ย สิบห้า วันครั้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ แล้วก็ผักกูดอะค่ะ เราจะมีอีกจุดหนึ่งที่เราขยายกอมาอีกนะคะ เพิ่มอีก เพราะว่าอันนี้คือเราก็เด็ดยอดเอาไปทำอาหารกินอยู่เรื่อยๆนะคะ แบบจิ้มน้ำพริกผัดน้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ย ได้เลย นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เราเอาผักกูดเนี่ยค่ะ มาขยายกอ แล้วก็ปลูกเพิ่มนะคะ มันเห็นไหมคะว่ามันแบบเป็นผักที่ปลูกง่ายมากๆ แล้วก็ใช้กินได้ด้วย มีประโยชน์ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อยากให้ดู อยากให้ดูที่ดินนิดนึง เนี่ยค่ะ เอ่อ จะเห็นได้ว่าดินเนี่ยมีตะเข็บเยอะมากเลยนะคะ คือเราใช้การดูแลที่แบบไม่มีสารเคมีนะคะ ใช้ อาร์ ดี ฉีดพ่นทุกวัน ก็คือจะไม่ ไม่ ไม่อันตรายกับตัวเราด้วย แล้วก็กับผักหรือว่าสัตว์อื่นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเยอบีร่าอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่ ที่เราปลูก แต่ว่าอันนี้ยัง ยังไม่ถึงรอบที่เขาจะออกดอกนะคะ เนี่ยค่ะ คือถ้า ถ้าแบบไม่มีพื้นที่มาก เราก็ใช้ไอเดียแบบ แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเป็น เป็นกระบะ หรือเราจะใช้เป็น เป็นถุงใส่ดินแบบที่สวนพุทราของที่นี่ทำไว้อะนะคะ ก็ปลูกในถุงเหมือนกัน ปลูกง่าย ปลูกง่ายค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มาพูดคร่าวๆนะคะ แบบเชิญชวนเผื่อว่าไม่รู้จะทำอะไรดีอยู่บ้านอย่างเงี้ย ปลูกผักอะไรไป ดอกมงดอกไม้ ปลูกกินเอง ดอกไม้ก็ใช้ไหว้พระได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เผื่อเป็นไอเดียให้ ให้ใครหลายๆคนนะคะ ที่แบบไม่รู้จะปลูกอะไรดี ก็ นี่เลยค่ะ ผักกูด ดอกเยอบีร่านะคะ เป็นหนึ่งตัวเลือก อ๋อ เชอรี่ลืมบอกไปค่ะว่าตัว อาร์ ดี ไม่ได้ใช้เพียงแค่ พืชผักสวนครัวได้อย่างเดียวนะคะ คือจริงๆใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลย จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ หรือว่าเป็นพืช พืชไร่พืชสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใช้ได้หมดเลยทุกอย่างนะคะ ก็ลองลองดูค่ะ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนสงสัยก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หก หก สาม นะคะ หรือว่าจะเป็นอีกเบอร์หนึ่ง เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สอง ห้า หก หก ห้า นะคะ เป็นเบอร์ของ เอ่อ call center ก็ลองลองโทรเข้ามาคุยกันได้ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา